เป็นก่อนอ่ะ้า่า,า,าได้ไหมหรือว่าจหวะไหนาสามชาสามชาสามชาโอ้ยบีบบล็อกสามชาปไปนลยอคาวพิซซริงนะคะเรามาอ,อ,อ,อเอเยอเอ๋อเยอวันสิวิสิว,สวิพูดอะไรมันคลกเกียรพิซซิริงอะไรสิวิอ้าวก็พิซซิิงพิซริแปลว่าร่รวมงานกันร่วมงานกัอแล้วรคิดเป็นคนเดียวหรอคเยเ้ย no, พี่อยาคิดไม่ได้นะไม่พี่อ๋อเหรอคิดไม่ได้นะทำไมเขาไม่ได้คิดไง <laughs> พี่คิดหมายถึงร้องเพลงคู่อ๋อโอเคโอเคอ่ะพี ه, ่จิ้งกันโอเคคิดถูกแล้วค<ม>ิดถูกแล้ว,ลวอ่อาเดี๋ยวไปชมดวงตาตับเนี้พี่จิ้งกันนะฮะโอเคอเออ หนึ่งสองพัเออหนึ่งมืบาทมีใครให้มากกว่านี้บ้างเออเกไปเขึ้นมาเลยนะครับอ่าอ่าอ่ะหนึ่งมืามแล้วหนึ่งามแล้วเออโอเคพอแล้ว1 0หนึสามพแล้วหนึ่ง่สามพันแล้วพอแล้วไม่ใช่อะไรหรอกสามพันบาทแล้วสาเปียกหมดแล้วมีเงิอ่ะ